หลักการไม่รู้หลักกูแล้วกัน <laughs> หนักเลยหนักเลยหรือหมดชาร์จ <laughs> สตาร์ทมือ ทำงานได้ คลิก 125i สตาร์ทติดแต่ ทำไมต้องบิดบิดบิดคันเร่ง <laughs> ฮ่าปวดหัวอีกแล้ว เนี่ยแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บอะ ไฟหน้าจอไฟหน้าปัดไม่ขึ้น แล้วมันจะขึ้นตอนไหน เราก็ต้องหากันต่อไปนะ หน้าปัดนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ ไม่ขึ้นอะไรเลยปิดเปิดไม่ขึ้นเปิดค้างไว้มันจะขึ้นตอนไหนเดี๋ยวมาดู ผมจะสตาร์ทเท้านะให้มันขยับ แล้วมันจะติดไหมทีนี้ พอหลังจาก เครื่องหมุน ขึ้นสตาร์ทได้ทีนี้ เห็นไหม ปิด ไม่ขึ้นอีกแล้ว แต่พอขยับปุ๊บ ติด ใช้งานได้สตาร์ทได้บิดคันเร่งด้วยอ่ะ เดินเบาไม่อยู่ด้วยนะแล้ว พอสตาร์ทอะถ้าไม่บิดคันเร่งไม่ติด เดี๋ยวเรามาหามาเช็คกันดูว่ามันจะเป็น ที่อะไรได้บ้างนะ ก็พอได้ปวดหัวอีกแล้วหนักเลยหนักเลยหรือหมดชาร์จ <laughs> ทีแรกว่าไอจะแก้อาการที่ สตาร์ทต้องบิดคันเร่งนะเอาไว้ก่อน อันนี้พอเครื่องติดแล้วมันใช้ได้ เมื่อวานไม่จบนะครับพอดีติดงานอยู่ด้วยแล้ว เอาอาการนี้ก่อนที่ว่าสตาร์ทมือไม่ได้สตาร์ทเท้าได้ แต่ถ้าเป็น PCX อาจจะใช้ไม่ได้เลย ทีนี้เช็คแล้วสวิตช์กุญแจไม่เสีย แล้วอะไรเสีย เรามาไล่วงจรกันดูก่อน นะทีละจุดทีละจุด อย่าเพิ่งรีบไปไหนเดี๋ยวจะ มาคอมเมนต์ถามอีกว่าเพราะอะไร <laughs> ก็ดูกันให้จบก่อนว่ามันต้องไล่อะไรยังไงตรงไหนนะ มา อันนี้ก็เขียนวงจรเอามั่วๆนะคร่าวๆดูมาแล้วก็มาเขียนเอาเพื่อความเข้าใจโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูก็มั่ว ผมไว้เข้าใจคนเดียวพอ <laughs> อย่างแรกเลยนะครับเปิดไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ดูหน้าปัดอีกทีนะ แล้วเปิดสวิตช์ปั๊บ ไม่มีอะไรขึ้นใช่ไหม แต่เวลาสตาร์ทเท้า มันก็ใช้ได้ แต่ประเด็นคือเขาอยากสตาร์ทมือใช้ได้เหมือนเดิม เรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับคือ ตัวสวิตช์นะสายเข้าสวิตช์กุญแจ สายที่มาเลยมันจะมาสี ดูเห็นไหมไม่ทราบนะครับ สีแดงนะครับสีแดงขาวนะคือเส้นนี้ คือเส้นนี้แล้วเนี่ยเราจิ้มดู ใช้อันนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม มันจะทำงานอยู่ เนี่ยอันนี้คือฟิวส์ main อันนี้ก็ฟิวส์แล้วก็อันนี้ตัวที่3นี่คือฟิวส์ที่เข้ากล่อง นะครับสายไฟ12โวลต์เข้ากล่องแล้ว เรามาดูว่า สีแดงขาวไฟมาไหม ไฟไม่มานะ ไฟไม่มา แต่เราติดเครื่องแล้วไฟมา งงไหมงงไหม เพราะว่าการทำงานของรุ่นนี้มันไม่ได้ผ่านจากฟิวส์ไปเข้าสวิตช์กุญแจเลย มันมาจากฟิวส์แล้วเข้ากล่องก่อน ฉะนั้นจากกล่องสีแดงขาวมาเข้า สวิตช์กุญแจเราก็ไล่มาแบบนี้ นะครับ ทีนี้คือสายไหนสีแดงขาวก็คือถ้าเป็น หันหน้าเข้าหาปลั๊กแบบนี้นะครับหันหน้าเข้าหานะรูแบบนี้แล้วก็เขี้ยวอยู่บน สายสีแดงขาวจะอยู่ที่ เรานับหนึ่งจากนี้นะ ปึ๊บมันจะอยู่มุมซ้ายล่าง ช่องที่3ก็1 2 3แถวล่าง เดี๋ยวเราจะเสียบดู ว่ามันใช้ได้ไหม ทีนี้เราจะเช็คนะ ว่าสายมันไปถึงนู้นไหม เราก็เสียบแถวล่างสุดช่องที่3ไปปุ๊บสีแดงขาวเนาะแล้ว อันนี้ก็สีแดงขาวเช่นกันอยู่ ช่องที่2ว่ามันต่อเชื่อมต่อกันไหม แล้วก็ดูที่มัลติมิเตอร์ มันต่อกันนะครับ ไม่ได้ขาดเนาะ แต่ทำไม ไฟถึงไม่มา นะครับเชื่อมต่อเนาะ ทีนี้ สรุปว่าไปที่ สวิตช์กุญแจสายไม่ขาด แต่ เนี่ยมาไล่เช็คให้ดูนะครับดูที่รางฟิวนะ อันนี้เป็นตัวเล็กเป็นรีเลย์เขาเรียกรีเลย์เปิดระบบอะตัวที่2รีเลย์สตาร์ทแล้วก็ ฟิว25 แอมป์คือฟิว main นะเราก็จิ้มดูเห็นไหมไฟมา ทั้งสองข้างอ่ะ แล้วก็ตัวที่3คือฟิวที่ไปเข้ากล่อง ECM แล้วมันจะไปสีอะไรตรงนี้นะครับสีแดงน้ำตาลนะ สีแดงน้ำตาลจะบอกให้ว่าสีแดงน้ำตาล สีแดงน้ำตาลอยู่ขั้วไหนเราก็มาหากันอีก เหมือนเดิมก็หันหน้าเข้าหา ปลั๊กแล้วเขี้ยวอยู่บน นับเลยแถวแรกข้างบนนะ1 2 3จะเป็นสี แดงน้ำตาลแต่ปัญหาคือ เนี่ยพอเราจิ้มมาไปไฟมันไม่มา ไฟไม่มาเนาะ ถ้าอยากให้ชัวร์ก็เดี๋ยวมีตัวเสียบอีกที เรานี่เสียบเข้าไปข้างในเลย ทีนี้พอไฟตัวนี้ไม่เข้ากล่อง เห็นไหมไม่มานะไม่แดง ทีนี้มันก็ไม่ไปสวิตช์หน้าปัดไม่ทำงานระบบก็ไม่ทำงาน มาดูฟิวอีกทีหนึ่งนะครับฝั่งนี้ ไฟมันรออยู่แล้วเห็นไหม1 2 3เนี่ยแต่ฝั่งนี้เนี่ยมันไอตัวนี้ตัวปั๊มตัวหัวฉีดไฟไม่มามันต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนถึงจะมา แล้ว มันอะ ไม่เข้ากล่อง แต่ทำไมสตาร์ทเท้าติด เพราะว่าระบบขดลวดเนี่ย เวลามันหมุนทำงานแล้วอะจากที่ไฟให้ดูคร่าวๆนะเนี่ยมันขดลวดเนี่ยทีแรกคือมันต้องไปยิงเพื่อให้สตาร์ทพอสตาร์ทหมุนล้อแม่เหล็กหมุนแล้วขดลวดทำงานแล้วมันตัดแล้วก็มันจ่ายไฟกลับมาฉะนั้นสตาร์ทเท้าเลยติดแล้วก็ระบบทุกอย่างติดหมด ทีนี้เรามาลองดูเส้นนี้กันนะครับว่าจะติดไม่ติด สีแดงน้ำตาล เราใช้ยังไงดี เราเอาแบบ test ก่อนอะเราก็ต้องใช้ สายไฟหนึ่งเส้นนะ เนี่ย เอามาเส้นเดียวแบบเนี้ย เส้นเดียว ยาวๆนะดูเห็นไหมไม่รู้แล้วก็เสียบเข้าไปที่แดงน้ำตาลก็คือช่องที่3อันนี้คือเป็นการต่อตรงดูก่อนแล้วก็พับเข้าไปนะ นี่ก็เสียบเข้าไปที่กล่องเหมือนเดิม ดูเห็นไหมครับปลั๊กกล่องตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่เดิมปึ๊บ แต่มันยังไม่ติดเนาะ เพื่ออะไรเพื่อนี่คือเรา เพื่อให้ว่าเราเอาไฟจากเนี้ยจากฟิวหรือว่าจากแบตไปหาเข้ากล่องเลย แล้วจะดูว่าระบบทุกอย่างทำงานไหม แล้ว เราจะเอาไฟ12มาแตะเลยแล้วดูว่าระบบทุกอย่างเปิดไหมเราจะเปิดสวิตช์กุญแจเปิดไว้ด้วยนะครับแล้วดูทำงานไหม เห็นไหมทำงานเลย หมายความว่ายังไงก็คือไฟจากฟิวตัวเนี้ย เข้ากล่อง ECM พอเปิดระบบเสร็จแล้วเรามาดูฟิวฝั่งนี้นะไม่ว่าหัวฉีดปั๊มติ๊กเดินมาอะไรมันก็จะติดไฟไหมจี้ไม่ดูนะ ดูเห็นไหมไม่รู้ เห็นไหมมาแล้วทีนี้ มาแล้ว ก็ทีนี้ไฟมาครบฟิวทั้ง6ตัว แล้วเราสตาร์ทมือกันดูนะ ว่าทำงานไหม ดูนะ1 2 3เห็นไหมทำงาน หลังจากอธิบายไปคร่าวๆนะครับหลักการไม่รู้หลักกูแล้วกัน <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ทีนี้ ผมก็คิดว่า สายสี แดงน้ำตาล จาก ฟิวเพื่อไปเข้ากล่อง ต้องมี ขาดการเชื่อมต่อตรงไหนสักที่นะแล้ว พอเราต่อตรงเข้าตัวกล่องจะติดเครื่องให้ดูใหม่นะ เปิดสวิตช์ไว้เลยแล้วก็แตะปุ๊บ แล้วก็สตาร์ทมือ ทำงานได้ <laughs> เคสนี้ ขอเป็น2 EP แล้วกันเพราะว่าเรื่องสตาร์ทเครื่องแล้วต้องบิดคันเร่งต้องหากัน EP 2นะอันนี้เราก็เอาให้จบเรื่อง ระบบไฟสตาร์ทมือก่อน เคสนี้ไม่เสียมัดไม่เสีย สวิตช์กุญแจไม่เสีย กล่องไม่เสียแต่เป็นที่สายไฟ เส้นผมบังภูเขาไม่ได้บังหรอกเพราะนี่มันต้องรื้อทั้งคัน <laughs> ถ้าบังภูเขาแบบของนิดเดียวแล้วดูไม่เห็นอันก็เรียกเส้นผมบังภูเขาอันนี้มันรื้อหมดจาดนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องรื้อต่อ เช็คว่ามันขาดอยู่ตรงไหน นะ สำหรับคันนี้300ไม่พอเพราะ มันต้องรื้อเป็นวันขอ500แล้วกันนะสำหรับอาการแรก EP 1การ เช็คระบบ ไฟสตาร์ทของคลิก125 EP 2เดี๋ยวเรามาเช็คอาการว่าทำยังไงให้มันสตาร์ทแล้วไม่ต้องบิดคันเร่งให้มันสมบูรณ์ก็จบ EP 1แค่นี้ก่อนอันนี้ไม่มีอะไรเสียเดี๋ยวต้องเช็คไล่สาย ก็ค่าเสียเวลานะใช้เวลาเป็นวันเพราะเมื่อวานไม่จบ นี่เปลี่ยนเสื้อแล้วคนละวันกันเลย ก็500แล้วกันคันนี้ มันต้องรื้อเยอะ แล้วก็ปวดหัว สำหรับช่างที่รับงานแบบนี้ก็ให้เขาเถอะนะ300 500เพราะเขาต้องใช้เวลาไล่ แล้วถ้าเจอช่างบางคนจับเปลี่ยนแล้วไม่หายแบบนี้แรงกว่าไปอีกนะอันนี้ของไม่ได้เสียแต่มันเสียที่ระบบสายไฟอ่ะ หัวจะปวดเหมือนกัน <laughs> ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ <laughs>